สวัสดีนะคะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มคอมเมนต์ Facebook กันค่ะ เป็นคอมเมนต์ต่างชาตินะคะ ตัวนี้เป็นแบบกำหนดเอง เพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากได้เพิ่มคอมเมนต์นะคะ อยากเปิดการมองเห็นมากขึ้น ก็ดูเทคนิคง่ายๆนี้ตามไปได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็คลิกลิงก์ด้านล่างกันไปได้เลยนะคะ ในหน้าแพลตฟอร์มของ KMM-TH ตัวนี้นะคะ ก็มีหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ เป็นครบวงจรทุกเซตโซเชียลมีเดียและบริการใช้งานได้ตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไปด้านในได้เลย ตรงนี้นะคะก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมลรหัสผ่านนะคะ ชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยนะคะ อย่าลืมเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะ กดติ๊ก2ติ๊กด้วยค่ะ กดสมัครกันไปได้เลยนะคะ หรือกดสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับกันไปได้เลยค่ะ เลย กดเข้าใช้งานกันไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ หน้าเว็บไซต์หลักของเว็บไซต์ KMM-TH แล้วนะคะ ด้านในตรงนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์ม และหลากหลายบริการให้เลือกกันเลย ลองเลือกดูรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ ในตัวแพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้นะคะ วันนี้จะเลือกเป็น Facebook นะคะ หมวดหมู่บริการตรงนี้วันนี้เลือกเป็นเพิ่มคอมเมนต์นะคะ ตัวคอมเมนต์ก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้เลย ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ในหมวดหมู่นี้ บริการด้านในนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ก็จะเป็นแบบกำหนดเองต่างชาติคนไทย แบบสุ่มต่างชาติคนไทยนะคะ วันนี้ขอเป็นกำหนดเองทั่วโลกต่างชาตินะคะ 5071 ค่ะมาช่วยตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนการสั่งซื้อกันไปได้เลยค่ะ ส่วนลิงก์ตัวนี้นะคะ คัดลอกกันมาได้เลย เลือกโพสที่การจะใช้บริการกันได้เลยค่ะ ก็กดไปที่เวลาตรงนี้เลยนะคะ คัดลอกลิงก์และนำไปวางกันได้เลยปริมาณขั้นต่ำตรงนี้อยู่ที่ 5 นะคะ ก็มาใส่คอมเมนต์กันก่อนนะคะ ก็ใส่ 1 กันไปทั้งหมดเลยนะคะ เป็น 5 คอมเมนต์นะคะ ในราคา 6 บาทเองนะคะ กดสั่งซื้อกันไปได้เลยค่ะ ในตอนนี้นะคะ ทางระบบเด้งมาได้รับการสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็รอยอดขึ้นกันสักครู่หนึ่ง ตอนนี้ย้อนกลับไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันก่อนนะคะ ได้เข้ามาสู่หน้าประวัติการสั่งซื้อแล้วนะคะ ในหน้านี้จะเป็นออเดอร์ทั้งหมดเลยค่ะ ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้ว เพื่อนๆสามารถย้อนกลับดูรายละเอียดกันได้เลยนะคะ ทุกๆออเดอร์จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลย ในสถานะตอนนี้นะคะ รอทางระบบดำเนินการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งนะคะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้มีถึง 6 ช่องทางกันเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ ตัวด้านหน้าสุดตรงนี้นะคะ จะเป็นการสแกน QR code นะคะ ใส่ยอดเงินไปนะคะ ยอดเงินขึ้นมา สแกนไปเงินเข้าทันทีเลยนะคะ ช่องทางที่ 2 ตรงนี้นะคะ เป็นโอนเงินแนบสลิปนะคะนำสลิปมาวางตรงนี้นะคะ เงินเข้าทันทีโดยเช่นกัน มีอั่งเปา wallet นะคะ ตัวนี้การสร้างซองอั่งเปานะคะนำลิงก์มาวางยอดเงินเข้าเลยนะคะชิวเพย์ตัวนี้นะคะ ด้านในนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย ส่วนคริปโตตัวนี้นะคะ ก็เป็นความสะดวกของการโอนเงินต่างชาตินะคะ เป็นการสะดวกที่สุดเลย True Money Wallet ตัวนี้นะคะ สามารถโอนเงินผ่าน True Money ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ
ตรงนี้เป็นการแนะนำเพื่อนนะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถนำคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่น 5% กันเลยนะคะ ไปดูที่หน้าตัวช่วยเหลือกันนะคะตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้ายอดไหลไม่ขึ้นนะคะ ก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยค่ะแล้วปัญหาเรื่องใดก็กดกันไปได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ส่งตั๋วกันไปได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะมี add ไลน์กันได้ด้วยนะคะ สามารถ add ไลน์กันไปได้ด้วยนะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะ ก็สามารถ add ไลน์กันไปตรงนี้ได้เลยนะคะ
ตัวประวัติการคืนเงินตรงนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะ ของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันหน้านี้กันได้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะ เงินยกเลิกและยกเลิกบางส่วนก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะ แต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
ในตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของ PC และ Android iOS เลยค่ะ สามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะรองรับทั้งของ Google Play และ App Store เลยนะคะ
ในตอนนี้นะคะ ยอดคอมเมนต์นะคะ ได้ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นคอมเมนต์ต่างชาตินะคะ ขึ้นมา 5 คอมเมนต์แล้วค่ะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ KMMKG ตัวนี้กดผ่านลิงก์ด้านล่างกันไปได้เลยนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้ใช้งานง่ายยอดขึ้นไวราคาก็ถูกมากๆเลย ลองไปเลือกดูรายละเอียดด้านในกันได้เลยนะคะ